เศรษฐาแวะเตะบอลกับผบทสสพักสมองก่อนลุยสามจังหวัดชายแดนใต้พรุ่งนี้ นายกโพสต์ภาพยืนคุยผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกแวะเตะบอลวันหยุดพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดฟิตร่างกายก่อนลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ภาพผ่าน X เป็นภาพใส่ชุดกีฬายืนพูดคุยกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบทสสโดยระบุว่าท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดแวะมาเตะบอลด้วยกันในช่วงเย็นวันหยุดครับหลังเตะเสร็จเลยมีเวลาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแชร์ข้อมูลการทำงานกันพักหนึ่งสมองปลอดโปร่งร่างกายฟิตพร้อมลุยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พรุ่งนี้ครับ สำหรับภารกิจการลงพื้นที่ตรวจราชการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลโดยจะเดินทางไปที่จังหวัดปัตตานีก่อนเป็นที่แรกเพื่อพบปะคณะกรรมการอิสลาม และคณะกรรมการมัสยิดพร้อมเยี่ยมชมมัสยิดกลางและพักค้างคืนที่จังหวัดปัตตานีหนึ่งคืนก่อนจะเดินทางไปที่จังหวัดยะลา เพื่อสักการะหลวงปู่ทวดและนมัสการเจ้าอาวาสวัดช้างให้ตรวจติดตามผลการดำเนินงานที่ด่านศุลกากรเบตงและเยี่ยมชมอุโมงค์เบตงมงคลิตอุโมงค์ลอดภูเขาแห่งแรกในประเทศไทยก่อนพักค้างคืนหนึ่งคืนจากนั้นจะเดินทางไปจังหวัดนราธิวาสเพื่อสักการะพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลที่วัดเขากงรวมถึงเยี่ยมชมกิจกรรมภายในพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานและพบปะคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสก่อนจะเป็นประธานการประชุมหารือยกระดับการท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนใต้และเดินทางกล ฮับ กรุงเทพมหานคร